สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกสาติ คาถาพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสนะมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตสัพรติงโครัมปนาลวกมัคคมทัตยะขังขันติสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวรังอติมัตถปูตังทาวาคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตังเมตัมโพเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัตขะมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถะมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทธุปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถาหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิทิวกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินทิเนสารเตมะตัมทีหิตวานะเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคาเมยะนโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนางปูเลตวาปาละมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันตาเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอ เวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจาก ทุกภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายขอให้เปตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะ สัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดคาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือ ศัตรู ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมาลด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ พระคาถาชินบัญชร ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปติตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหาทเยเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลากัสสโปเถโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชาวันตาศิลเตเชนะอังคะมังเคสุสันสิตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลาสันติตาชินานา นาวาราสังยุตตาสัตตปากาลาลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอานันตชินเตชะสาวัตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชลามะชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินะปัญชละปะลิตังมังรักขตุสัพเพพะทา ชินะปัญชละ ปะลิตังมังรัก ขตุสัพพทา ชินะปัญชละปะลิตังมังรัก ขตุสัพพทา คาถาบูชาพระศรีวลี พระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลี เถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยขอให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายขอให้สมความปรารถนา ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ หัวใจพระศรีวลี นะชาลิตินะชาลิตินะชาลิติ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม คาถาบูชาหลวงพ่อกรวยชุตินุตโล วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสีวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร สาธุ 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 คาถาบูชาพ่อปู่ ชีวกะโกมารภัจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจ ปรากาเสสิวันทามิปันทิโตสเมทโสอโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมทโสอโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมทโสอโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะโกมทัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมทัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมทัจโจบูชายะ สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม โอม นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหลงกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหลงกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เหลงกำกวงสืออิมพอสัก คาถาบูชาพระพิฆเนศ โอมสีคเนสายานมหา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  โอมสีคเนสายานมหา จบการสวดมนต์ประจำวันขอให้ผู้ฟังทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวย มีแต่โชคลาภ เจริญในทั้งทางโลกและในทางธรรม บังเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุสาธุ